สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Lili One Channel นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ลี่ด้วยนะคะ วันนี้นะคะลี่จะชวนทุกคนนะคะ มาเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ไปเที่ยวกับพวกเรานะคะ โอ้องค์ใหญ่มาก
วัดถ้ำเขาปราง
วัดอะไรนะพี่
วัดถ้ำเขาปราง
วัดถ้ำเขาปราง สวยมาก ก็มาถึงแล้วก็เมื่อกี้เจอพระอาจารย์แนะนำว่าให้มานะคะ บูชาตรงนี้นะคะ จะเป็นดอกไม้นะคะ อ่า แล้วก็น้ำมันตะเกียงนะคะ เสร็จแล้วก็ให้ไปไหว้พระนะคะ ตรงโซนด้านนู้นก่อนนะคะ ที่นี่จะไม่ไม่จุดธูปนะคะ ไหว้พระก่อนนะคะ แล้วก็จุดน้ำมันตะเกียงตรงนี้นี่นะคะคำอธิษฐาน เมื่อต้องเติมน้ำมันตะเกียงทุกคน ดีมากเลยอะนะคะ เดี๋ยวพระอาจารย์แนะนำว่าไงนะคะ
อ่าขึ้นไปกราบนมัสการพระองค์ใหญ่นะ
ค่ะ
ปางปฐมเทศนาเป็นปางองค์แรกที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้และได้ เทศให้กับปัญจวัคคีย์ทั้งห้าที่ปางองค์นี้นะฮะนมัสการเสร็จแล้วเนี่ยเลี้ยวขวาเข้าอุโมงค์พญานาค
อืม
เดินขึ้นไปด้านบน จะมีเจดีย์ นะชื่อโลกุตระมหาเจดีย์ นะฮะด้านบนจะมีพระบรมสารีริกธาตุอยู่ด้านบน แล้วก็มีพระแก้วมรกตอยู่ข้างบนด้านด้วย นะ
อืม
สักการะได้บรรยากาศดีวิวสวย สามารถมองไปเห็นถึงกังหันลมห้วยบง
ค่ะ
ได้เลยนะ
ขอบคุณค่ะ เนี่ยโอ้โห บ้านหลังนี้นะคะ มีประตูมีเสาอะไรเรียบร้อยเลยเนาะอ่ะเรามาวาดบ้านของเราบ้างเนาะ เรา เราต้องมีอย่างเขาด้วยหรือเปล่าเนี่ย <laughs> หรือเราเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วอย่างนี้ก็พอนะ ประเด็นคือจะได้ไม่เปลืองเนื้อที่ไง เนาะ ได้ไหมบ้าน
อืมโอเค
โอเค แค่นี้แหละ เราต้องไม่เหมือนใคร ระหว่างทางที่เราจะไปวัดผาซ่อนแก้วนะคะ ก็เจอไร่สตรอเบอรี่สีเทพค่ะทุกคน มีจำหน่ายสตรอเบอรี่สดแล้วก็แบบแปรรูปด้วย แบบแห้งแล้วก็มีแบบน้ำด้วยนะ กล่องเล็กลูกเล็กนี่เท่าไหร่อะคะ
กล่องเล็กหนึ่งร้อยค่ะ
อันนี้หนึ่งร้อยแล้วกล่องใหญ่สองร้อย สามร้อยห้าสิบ
อันนี้รสชาติจะเป็นยังไง
อ๋อสองร้อยห้าสิบสามร้อย สามร้อยลูกใหญ่
เปรี้ยวๆหวานๆ
นี่อะไรอ่ะ มีเมล็ดพันธุ์ดอกไม้ อ๋อ มีเมล็ดพันธุ์ขายด้วยอ่ะ มีค่าเข้าชมนะคะ คนละยี่สิบบาท เท่าที่ดูนะ ใครยังหาผลสตรอเบอรี่ไม่เจอสงสัยเขาเก็บไปหมดแล้วอะ หาไม่เจอเลย
ไม่ถูกนะว่าใช่หรือไม่ใช่ค่ะโกง ค่ะ
พี่น้อยถามว่าของจริงหรือเปล่า <laughs> อุ้ยลูกใหญ่ ฟัก
ฟัก
ใช่ แล้วก็มีบวบยักษ์ด้วย
เธอลูกบอก
เออ
บวบเหรอ
โอ้ลูกเบ้อเร่อเลยอ่ะ
ฟักมั้งฉันว่าฟักอ่ะ
ใหญ่มาก มียาวๆกับกลมๆ
ไอ้แท่งนี้อะไร
ไม่ทางไหน
แท่งบวบ
บวบอะ
บวบ
ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่มากๆ แล้วก็มีแบบลูกยาวๆ โอ้ยเจอแล้ว เดินหาตั้งนาน มีอยู่ไม่กี่ลูกเอง ตอนแรกคิดว่าจะเข้ามาแล้วแบบ เดินเก็บ ได้เนาะ
เดี๋ยวเราจะแวะทานเบเกอรี่ที่ตั๊กม้อคอฟฟี่ก่อนที่จะไปวัดผาซ่อนแก้วนะคะ
ไปดูข้างในกันนะคะว่า มีอะไรบ้าง ข้างในมีเบเกอรี่ด้วยนะทุกคน แล้วก็ ตอนเย็นนะคะ สามารถที่จะมาทานอาหารได้
แก้วที่ พวกค่ะ
เมื่อกี้เราสั่งขนมแล้ว นี่นั่งข้างนอกกันดีกว่าค่ะ อุ้ยลมเย็นสบาย พี่ดูข้างนอกดิเหมือนจะมีหมอกอ่อนๆ นี่ อุ้ยวัดผาอยู่ตรงนู้นทุกคน ชาอูหลงนะคะ จริงๆต้องอะไรนะ หอมหมื่นลี้เหรอ
แต่หอมเหมือนนี้
หมด เสียดาย เลยเป็นอูหลงแทน
ที่โอเคเขาแถมครีมด้วย
อะไรนะ
แถมครีม
เติมได้นะรีฟิล
อะไรฟิวอ่ะ
ชา
เป็น <laughs>
ถึงแล้วเห็นด้านหลังขององค์พระ สวยงาม อะไรสวยจังเลย
ทำบุญกับหลวงพ่อเจ้าวาดเลยครับ ทำบุญกับหลวง
แสบตามากอ่ะ แป๊บนึงนะคะ โอ้ สวยๆนั่นเลย สีเขียวก็มี โหเราต้องขึ้นบันไดนี้จริงๆเหรอเนี่ย คือแบบว่า หัวเข่าต้องดีๆเลยนะจ๊ะ เอาไว้สู้ๆ ฉีดสเตียรอยด์มาแล้วหนึ่งเข็ม เป็นกำลังใจให้ลี่ด้วยนะคะ เดิน ขึ้นไป ข้างบนให้ได้ เราต้องรีบขึ้นไปก่อนห้าโมงเย็นนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะปิดนะคะทุกคน ดูกำแพงนะคะ กำแพงสวยมากเลย เอานี่มันวิดีโอนี่หว่า <laughs> ตรงนี้ก็สวยมากนะคะทุกคน แต่นี่ย้อนแสงนะคะ ก็จะเห็นองค์พระด้านหลังแล้วก็ข้างบน
เอากล้องเจ๊สิ
สูง สวย ท้าวเวสสุวรรณเทวบุตรนะคะ
ตรงไหนถึงจะเห็น
ที่วัดผาซ่อนแก้วนะคะ สวยมากทุกคน
เออบนหมู
มีการ
ของของของ
วางเหรียญ
ฟังสมาธิ
ไปต่าง ทุกคน สาขาแรกนะคะ โรงเตี๊ยม โอ้ก้อนใหญ่มาก
ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้านะคะลี่จะพาไปชมแสงแรกของวันเลยนะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ลี่จะนำมาฝากสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ